สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอ่อมไก่เหนียวกันค่ะ จะอ่อมใส่กึ๋นไก่ด้วยค่ะ ผักที่จะใส่ในวันนี้นะคะ เป็นยอดมะเขือเทศค่ะ หลายคนอาจไม่รู้ว่ายอดมะเขือเทศกินได้ด้วยนะ เราจะเอาเฉพาะยอดอ่อนๆเท่านั้นค่ะ ใบแก่ไม่เอาค่ะ ดอกเราก็ตัดทิ้งไปเนาะ ในช่วงที่ตัดแต่งกิ่งมะเขือเทศค่ะ ตรงนั้นเราก็เอามาทำได้หนึ่งเมนูเลยค่ะ ไม่ต้องทิ้งไปเนาะ มีผักชีลาวแก่ๆอยู่นิดนึงค่ะ ก็จะใส่ไปด้วยเหมือนกันค่ะ กึ๋นไก่นี่ชิ้นหนึ่งยายก็จะหั่นเป็น2ท่อนค่ะ เพราะว่าเล็กๆกินสะดวกดีด้วยค่ะ ไก่ก็จะหั่นชิ้นเล็กๆพอคำค่ะ เครื่องแกงก็จะมีพริกแห้งค่ะ มีเกลือ1ช้อนชาค่ะ ข่าตะไคร้หอมกระเทียมค่ะ ทุกอย่างหั่นเล็กๆเลยค่ะ แล้วก็นำไปตำค่ะ นี่เลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยจ้า จะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ แค่เอาแค่พอท่วมไก่ก็พอค่ะ พอน้ำเดือดดีแล้วก็ใส่ไก่ใส่กึ๋นลงไปเลยจ้า ใช้ไฟอ่อนค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณ 45 นาทีได้ค่ะ พอไก่กับกึ๋นนิ่มดีแล้วก็เร่งไฟอีกทีค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะเขือเทศลงไปเลยจ้า เต็มหม้อเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ยุบเนาะ ปรุงรสด้วยผงนัวแล้วก็น้ำปลาแดกค่ะ เติมเกลืออีกนิดนึงค่ะ ยายไม่ชอบใช้น้ำปลาเนาะ ตามด้วยผักชีลาวเลยจ้า แค่นี้ก็แซ่บสุดๆแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ